สวัสดีค่ะทุกคน อาเชื่อว่าทุกคนคงจะ Happy Holiday กับครอบครัวกันนะคะเช่นเช่นเดียวกับน้องย่าและน้องแบร์ค่ะ Next day in กระบี่ ในเช้าวันต่อมานะคะ น้องญาญ่าก็ได้นั่งเรือค่ะ น่าจะไปเที่ยวที่เกาะห้องนะคะ ซึ่งเป็นการชมทิวทัศน์ของความสวยงามของเกาะห้องค่ะ บนเรือแห่งนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวชมความงามและอาหารก็อร่อยด้วย เมนูอาหารในแต่ละเมนูเนี่ย ถือว่าจัดว่าเด็ดกันเลยทีเดียว หลังจากที่น้องย่ากินอิ่มมีและพรีมัน ได้เวลาเล่นน้ำท่าทางทั้งคู่เนี่ยจะชอบน้ำพอๆกันค่ะแคปชั่นภาพนี้ กอดมะพร้าวหรือจะอุ่นเท่ากอดพี่แบร์จริงไหมจ๊ะน้องย่า
ซ้ายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลา
ทริปนี้มีแต่สาวๆ น่ารักทั้งสามสาวเลยจ้า ส่วนทางพ่อสุดหล่อของเราค่ะ วันนี้ไปสวัสดีปีใหม่คุณครูค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปหาพี่เอที่บ้านค่ะ
ตอนมาอยู่บ้านพี่ใหม่ๆผมกระโดดจากตรงเนี้ย ลงมา ตรงนี้
วันนี้ค่ะ ที่บ้านพี่เอมีงานปีใหม่ค่ะ แล้วน้องๆนะคะ ก็ได้ไปรวมตัวกันที่นี่ค่ะ
น้องๆไม่ต้องเกรงพี่เอนะลูก
น้องไม่ได้เกรงพี่เอค่ะ แต่น้องแบร์แกล้งพี่เอซะงั้น และในงานวันนี้ค่ะ สังเกตน้องแบร์ให้ดี ดูบรรยากาศรอบๆ หลังจากนั้นก็ รายงานตัวครับผม แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ และนี่ก็คือความน่ารักของน้องแบร์ค่ะ ที่จะต้องรายงานแฟนว่าทำอะไรที่ไหนยังไง
น่าจะสบายกว่า
นี่น่ารัก
เพราะอย่างน้อยคือเราไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาฝั่งบิ๊กซีอ่ะใช่ผมไปอยู่ฝั่งนู้นเลยอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่า
น้องแบร์จะย้ายไปเขาใหญ่ไปทำอะไร โมเมนต์อาแบร์อยู่กับหลานๆค่ะ น่ารักจริงๆเลย หัดเลี้ยงไปก่อนนะพ่อแบร์แล้วเดี๋ยวมีแบรี่จูเนียร์เมื่อไหร่เนี่ย ได้เลี้ยงเต็มๆแน่ๆ
อุ้มน้องเป็นยัง อุ้มน้องเป็นไหมครับ ไม่เป็น อ่าอุ้มได้
แต่น้อง
แล้วให้น้องกินนมไหมพี่เลโอ
แต่ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยเรียนอินเตอร์มาไม่คุยกับอาแบร์เลยภาษาอังกฤษอ่ะ
พี่อานั่งเลยพี่อานั่งเลยพี่อา
หัวให้น้องลูก น้องน้องไม่ใส่ผมไม่ได้ลูก
เลโอเลโออยากแกล้งน้องสิ
อยากใส่เหรอ ของตัวเองมีไหม
พี่อาจัดการเลโอหน่อยสิเดี๋ยวให้พี่อาจัดการถ้าเลโอแกล้งน้องเดี๋ยวลุงเอพี่อาจัดการ พี่อา
ทานกับตัวเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
แต่งานนี้ที่แน่ๆค่ะ อั้มพัชราภาก็มานะจ๊ะ
เอ่อแครกเกอร์
Happy Holiday กันทุกคนนะคะ